สวัสดีจ้านักเรียน นี่นะคะคือคุณครู คุณครูชื่อว่าคุณครูลิลลี่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณครูลิลลี่ สวัสดีครับคุณครูลิลลี่ อ่านักเรียนทุกคน อ่าเด็กชายพอตเตอร์ อย่าอย่าเบียดเพื่อนนะจ๊ะ โอเค อืม หน้าอย่าบังฉันสิพอตเตอร์ เออว่าเอิม เปียกพอตเตอร์ อ่ะ ครูจะให้นักเรียนทำท่าเลี้ยงทำเสียงสัตว์มาหนึ่งคนนะจ๊ะ นักเรียนเอาไปทำมาเป็นการบ้านแล้วก็เอามาส่งครูกันนะจ๊ะ ค่ะคุณครู ครับคุณครู อ่ะต่อจากนี้ อ่ะ อ่ะ เด็กชายตื่นสายมาเลยครับ มาเลยค่ะ อ่ะเด็กชายตื่นสายมาเลยค่ะ โอ้เรียกผมตื่นสายเลยเหรอ ก็เรียกเธอใส่แว่นไงเขาก็เรียกว่าเด็กชายตื่นสาย อ่ะ อันนี้เขาจะมาทำสิสวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายตื่นสายนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำเสียงสัตว์นั่นก็คือเสียงหมาบ๊อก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  ทุกคนตบมือให้เพื่อนเลย แปะแปะ เก่งจังเลยเธอเด็กนี่ตื่นสายเธอเก่งมากๆเลยนะ ใช่เก่งมากๆเลย ใช่เก่งใช่ก็เก่งมากๆเลยนะนายตื่นสายเหรอ นายที่ตื่นสาย <laughs> นี่อย่าว่าเพื่อนตื่นสาย อ่ะเด็กชายอ่ะ อ่ะเด็กหญิงเด็ก อ่ะเด็กหญิงสบู่มาตอบเลยจ้ะ โห เรียกหนูที่สบู่เลยเหรอ สวัสดีค่ะคุณสวัสดีวันนี้นะคะ หนูจะมาทำเสียงสัตว์ก็คือเสียงกระต่ายตุ๊บตุ๊บโอเคเก่งมากๆเลย เก่งกันจังเลยนะหนู อ่ะครูขาพอตเตอร์ ครูขาเด็กชายตื่นสายกับเด็กเด็กชายเด็กชาย เด็กชาย เด็กชายรถไฟ คุณครูขาเด็กชายตื่นสายกับเด็กชายรถไฟคุยกันค่ะ เด็กชายตื่นสายเด็กชายรถไฟ ห้ามมาคุยกันในห้องเรียน อ่ะ ผมขอเอาคนสุดท้ายนะครูผมจะเอาคนสุดท้าย อ่ะถ้าเด็กชายถ้าเด็กชายรถไฟ ดื้อนะครูจะให้ครูจะไม่ปล่อยเธอกลับบ้านอีกต่อ ครูจะไม่ปล่อยครูก็จะไม่ครูไม่ปล่อยกลับบ้านนะจ๊ะ ครูคะผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยครูเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะ เด็กชายพอตเตอร์มาเลยจ้ะ เย่เย่ผมชื่อเด็กชายพอตเตอร์ อ่าเด็กชายพอตเตอร์ต้อง สวัสดีครับผมชื่อว่าเด็กชายพอตเตอร์นะครับผมอายุเอ่มผมจะมาทำเสียง เป็ดนะคะกาบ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 เอิมเก่งจังเลยนะเด็กชายพอตเตอร์ นี่นายพอตเตอร์อย่าอย่าแย่งที่นั่งเพื่อนดิ เด็กชายรถไฟ พอตเตอร์ ตา ชายนอน นี่ชักโถส้วมมีอะไรเหรอหม้อแกง คุย นี่เด็กหญิงโถส้วมเด็กหญิงหม้อแกงอย่าคุยกัน ครูขาไม่ได้คุยกันนะคะครูเห็นได้พอตเตอร์ใครได้ยินเสียงหม้อแกงกับโถส้วมคุยกันนะผมครับ รถไฟได้ยินเด็กเด็กชาย เอิมรถไฟได้ยินไหมได้ยินครับรถไฟได้ยิน แล้ว แล้วตื่นสายล่ะ ได้ยินครับแล้วสบู่ล่ะได้ยินค่ะ แล้วพอตเตอร์ล่ะ ได้ยินเหมือนกันนะครับผมได้ยินนะครับ อ่ะเด็กอ่ะเด็กหญิงเด็กหญิงหม้อแกงมาตอบไวๆหน่อยสิครูค่ะไม่เอาก็ ก็คนนั้นมันนำหนูคุยอ่ะก็ก็โถส้วมนำหนูคุยต่างหากจ้ะ เฮ้อครูอ่ะครูครูให้หนูเดินลงโทษตลอดเลยอ่ะ ครูถึงให้หนูมาออกกำลังกายหนูก็ต้องโดนลงโทษอยู่ดีอ่ะครู ครูเห็นไหมว่าหนูโดนลงโทษเลย อ่ะทำตัว <laughs> สมน้ำหน้าเยหม้อแกงหม้อแกงโดนทำโทษ <laughs> ฮ่าฮ่า ฮ่าเนี่ยครูหนูไม่เอาครูไม่ครูเอาแจ้งแต่หนู นั่นทำไมต้องคุยกันอ่ะเด็กหญิงโถส้วม ฮ่าฮ่าหัวเราะเยาะเพื่อนครูไม่เอาครูค่ะครูอ่ะ ฮ่าฮ่าครู นั่นไงเดินว่าทะเลาะกับเพื่อนอยู่นะ ครูอ่ะครูให้หนูยืนกระต่ายขาเดียวทุกวันเลยเหรอ ถ้าเธอสองคนคุยกันไง มีมีพัก <laughs> สมน้ำหน้า อ่ะทำตัวอย่างที่ไม่ดีนั่นก็คือ แอบคุยกันในห้องเรียนคุยกันในห้องเรียนครูคะไม่เห็นได้คุยในห้องเรียนเลยโกหกครูไม่คุยกันในห้องเรียน ครูเพื่อนหนูครูอ่ะ ครูอ่ะคุณครูขาอย่าครูอ่ะ ครูปล่อยหนูได้ไหมอ่ะ พวกเธอสองคนหม้อแกงหม้อแกงกระโดดตบส่วน ส่วนหม้อหลงส่วนหม้อหลัน เฮ้อคุณครูอ่ะ ครูไม่ปล่อยหนูเลยอ่ะ อ่ะ เด็กหญิงหม้อแกงเธอก็ยิงกระต่ายขาเดียวครูหม้อแกงทำครูอ่ะหม้อแกงทำอะไรไม่ได้สักทีเลย โอ้ครูค่ะ อืมนักเรียนทุกคน ผู้ปกครองใครมารับแล้วบ้าง นี่ครูคะผู้ปกครองผมจะมารับไหมเนี่ย อันนี้ก็สิบโมงสิบแล้วนี่นะ ยายผมมารับ หลานจ้า นี่ก็ยายผมเอง นี่ก็คือยายผม ยายมารับผมแล้วยายพอตเตอร์ พอตเตอร์เรียนเก่งกับเพื่อนอีก โอ้ยมาแกล้งเขาทำไม อยู่มาก็ไม่ไปโรงเรียนน่าหลานชายฉันลูกเรา แม่แม่มายายไม่รับผมสักทีคุณยายอ่ะยายยายป้ามารับอยู่เนี่ยป้ามาแม่มารับแล้ว น้องพอตเตอร์ อ่ะคุณครูจะ อ่ะพอตเตอร์มานั่งกันเลยนี่พอตเตอร์เราครูปล่อยครูครูครับผมครูปล่อยผมกลับบ้านกี่โมงอะครับ เอ่มสิบเอ่มประมาณสิบโมงอะจากนักเรียนประมาณเอ่มประมาณสิบโมงสิบแปด ครูครับอ่ะเด็กชายพอตเตอร์เอ่มเดี๋ยวครูไปหาผู้ปกครองของใครนะเฮ้ยนั่นไงผู้ปกครองนี่นาใครเอ่ย สวัสดีจ้าคุณครูสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เออมารับ มารับพอตเตอร์จ้า ยายมารับพอตเตอร์อะพอตเตอร์พอตเตอร์ยายมารับแล้ว ไม่ผมอยากอยู่กับเพื่อนผมจะเล่นกับเพื่อน ผมอยากเล่นเพื่อน พอตเตอร์จะเล่นกับเพื่อนอ่ะพอตเตอร์จะเล่นอืมยายมารับหนูอ่ะพอตเตอร์ พอตเตอร์มา ยายพรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะพอตเตอร์ ไม่ผมไม่เอาผมอยากเล่นอยู่กับเพื่อนๆอ่ะ ไม่ผมไม่เอาผมจะอยู่กับเพื่อนไม่ผมไม่เอา อะไร พอมาเหรอดอกคุณยายมารับหนูอ่ะคุณยายมารับหนูแล้ว ยายมารับหนูแล้วนะพอตเตอร์ สวัสดีอืม สวัสดีจ้าคุณยาย ครูไม่ต้องร้องนะจะหลานรักของยายพอตเตอร์ อ่ะเดี๋ยวครูไปเข้าหา โอ้ยไม่อยาก เราก็ไม่อยากให้พอต เด็กชายรถไฟเด็กชายเด็กชายตื่นสายเด็กเด็กหญิงสบู่แล้วก็เด็กหญิงโถส้วมเด็กหญิงหม้อแกงคุณ ผู้ปกครองหนูมารับครูคะบ้านหนูอยู่ใกล้โรงเรียนเองนะ ครูไม่ต้องมารับหนูหรอก งั้นครูก็จะกลับบ้านครูอะปล่อยหนูอยู่คนเดียวเลยอะงั้นครูหนูอยากจะอยู่กับคุณครูเท่านั้น โอ๊ย ก็อยู่กับคุณครูพี่เลี้ยงไง ไม่อ่ะอยู่กับคุณครูก็ได้อ่ะ ไปเร็วๆหน่อยนะเด็กชายพอตเตอร์อยากได้อะไรเดี๋ยวยายซื้อไปให้นะเดี๋ยวแม่ยายซื้อไปให้ ยายคะผมอยากได้รถของเล่นแล้วก็อยากได้หุ่นยนต์ หุ่นยนต์แล้วก็ไม่ใช่ไม่เอาบาร์บี้นะผมอยากได้หุ่นยนต์มากๆแล้วก็แล้วก็โมเดลดาบพิฆาตอสูรนะครับ หลานอยากได้ตัวไหนในดาบพิฆาตอสูรจ๊ะ ยายครับผมอยากได้ทันจิโร่เพราะผมดูทรงผมของมันก่อนไหมครับ อ่ะพอตเตอร์กับ เล่นนินเทนโดก็ได้นะพอตเตอร์ไปพอตเตอร์กลับบ้านเลย นี่บ้านพอตเตอร์เอง คุณยายครับบ้านผมเหรอสวยจังเลยครับ ไม่ต้องร้องหรอกคุณหลานยาย หลานไม่ต้องร้องหรอกนะ อ่ะยายครับผมขอใส่เสื้อตัวนี้นะสำหรับคลิป นักเรียน ครูจะกลับใครเป็นลูกสาวคุณครูคะ หนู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 อ่ะหนูค่ะ ไม่สิ เธอน่ะอ่ะมอกเด็กหญิงโถส้วมกลับบ้านได้แล้วกลับกับคุณครูครูอ้าวไม่อยากกลับบ้านเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบายครูค่ะ เรียกแม่ต้องเรียกแม่เพราะแม่เป็นครูแม่หนูไม่อยากกลับบ้านหนูอยากเล่นกับ อ้าว แม่เอาก็ไปหาพอตเตอร์ไง สวัสดีจ้าคุณแม่พอตเตอร์นี่อ่าพอตเตอร์ไม่ต้องร้องไห้ก็ได้นะพอตเตอร์ชอบร้องไห้ไม่อยากกลับบ้าน อ่า อ่าพอตเตอร์กับ เด็กชายพอตเตอร์เด็กหญิงโม